นี่นะครับท่านผู้ชม ไปปักเบ็ดมานะ ได้กวดเหลืองมาตัวหนึ่งนะ แต้มแรกของคืนนี้นะทุกคน ไปดูกันเลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้สักกี่ตัวนะทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน วันนี้มาพบกับผม ช่องปิกอาปาเช่แล้วนะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ ผมโยนเบ็ดไปแล้วนะ นี่นะครับทุกคน มาพักแรมที่เขื่อนนะ นี่นะ ผมโยนเบ็ดไปแล้วนะ สามคันนะ รอดูกันนะว่าคืนนี้จะได้หรือไม่ได้นะ มาคืนนี้จะได้หรือว่าจะมาเสียเวลาในค่ำคืนนี้ รอดูกันนะทุกคนว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้สักกี่ตัวนะ นี่นะครับทุกคน ผมมากับเพื่อนนะ สองคนนะครับ นู่นคนหนึ่งนะ อยู่นู่นนะ แต่ผมจะไปเยี่ยมนะ ผมจะไปดูว่าเพื่อนได้ปลากี่ตัวแล้วนะ นี่นะครับทุกคน เบ็ดเพื่อนผมนะ ไปดูกันว่าเพื่อนผมจะได้ปลาสักกี่ตัวนะ ได้อยู่นะ ได้สองสามตัวนะทุกคน นี่นะครับ ตกกับตะคัดด้วย เย็ดเข้ เรากลับฐานเราก่อนนะ เราต้องกลับฐานเราก่อนนะ เดี๋ยวปลาดึงแล้วเราจะวิ่งไม่ทัน นี่นะครับทุกคน ผมก็กลับมานั่งเฝ้าเบ็ดผมแล้วนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้สักกี่ตัวนะ ทุกคนรอดูกันนะ นี่นะครับทุกคน ยังไม่ตรงยังไม่ตอดเลยนะครับ ยังไม่ตอดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาก็ 5 ทุ่มเข้าไปแล้วนะ ยังไม่ตอดยังไม่เติดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราดูตอนต่อไปนะ อีกสักพักเรามาดูกันอีกรอบนะทุกคน นี่นะครับทุกคน คืนนี้มานอนที่เขื่อนนะครับ เรามาตกปลากันนะครับทุกคน นี่เกาะไฟเรียบร้อย มากับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะ แต่นี่นะครับ เพื่อนผมเอามาม่ามาต้มกินด้วยนะ มาม่าน้ำนมนะครับทุกคน โห สีอร่อยมาก นี่นะครับท่านผู้ชม ไปปักเบ็ดมานะ ได้กวดเหลืองมาตัวหนึ่งนะ แต้มแรกของคืนนี้นะทุกคน ไปดูกันเลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้สักกี่ตัวนะทุกคน นี่นะครับทุกคน ยังไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็ตี 3:40 แล้วนะทุกคน ยังเหมือนเดิมนะ เงียบกริบ หมดแต่อาหารแต่ปลาไม่ติดนะ เงียบกริบเงียบกริบ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ ตี 5:30นะ ได้ปลากายเพิ่มมาอีกตัวนึงนะ ไซส์กำลังสวยนะ ประมาณนี้ปลากาย ดูกันครับ ว่าประมาณ สัก6 โมง 7 โมงจะได้อีกไหมนะ ไปกันเลยทุกคน นี่นะครับทุกคนเช้าวันใหม่กับบรรยากาศที่
กี้ไปทำงานไปไหน
สดชื่นมากครับ
ที่ยัง ไม่ได้เพิ่มเลย
ไม่ได้เพิ่มเลยนะทุกคนโหเงียบกริบนะ ได้แต่เบ็ดลาวที่เราไปปักนะ2 ตัวนะ บรรยากาศก็ได้อยู่นะ
เมื่อกี้มันต่ออยู่นะแต่มันไม่ติดนะ ทำไมมา
นี่นะครับทุกคน ถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้ก็ น่าจะ7 โมงแล้วนะทุกคน คนที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ